ครับ สวัสดีครับ LiquiMoly รังสิตครับ วันนี้มี Honda Civic นะครับ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ Civic ตัวนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ ก็ต้องใช้เป็นเบอร์ เอช ซี เอฟ ทู นะครับ ถ้าเป็นเกียร์ใหม่กว่านี้อีกก็จะมีมาตรฐานของ Honda นะ ก็จะเป็น เอช เอ็ม เอ็ม เอฟ นะครับ ก็เป็นเบอร์พิเศษนะครับ ก็ลูกค้าเจาะจงว่าอยากได้น้ำมันเกียร์ของ Liquid Moly นะครับ ก็เป็น เอ ที เอฟ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ขวดจะสีชมพูนะครับ เดี๋ยวเอามือเปลี่ยนถ่ายกันครับ
Civic นะครับ
เปลี่ยนน้ำมัน ซี วี ที นะ เอช ซี เอฟ ทู นะ ก็รอนานมากนะ กว่ามันจะแบบ หมดนะ ก็ต้องให้มันแบบอย่างนี้เลย ถ้าเป็นสายมันจะไม่ดีนะ ครับ Honda ตัว ซี วี ที นะครับ อันนี้ก็ใช้กับ Toptec นะครับ Toptec หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ใน Recommend เลยนะครับ เอช ซี เอฟ ทู นะครับ เอช เอ็ม เอ็ม เอฟ นะครับ ตัวนี้ Honda นะครับ สนใจก็ มาใช้บริการเนี่ย มีครบทุกเบอร์เลยนะครับ เอ ที เอฟ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ สำหรับตัวลูก torque นะครับ ลูก torque ปีเก่าๆนะครับ ลูก torque ปีใหม่ ซี วี ที นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เฟืองท้าย เฟืองท้ายแบบ Differential นะครับ แอล เอส นะ เฟืองท้ายธรรมดานะครับ มีครบเลย เปลี่ยนแหวนใหม่นะฮะ แล้วก็ไข torque นะครับ เติมเติมน้ำมันเกียร์กันครับ ครับ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์เสร็จแล้วก็ทำการ cycle เกียร์นะครับ ก็คือการไล่ตำแหน่งเกียร์นะครับ ตำแหน่งต่างๆนะค้างไว้สักตำแหน่งละห้าวินาทีนะครับ ไล่ครบสัก สองสาม รอบนะครับ เพื่อให้น้ำมันเข้าไปเลี้ยงชุดคลัตช์ในตำแหน่งต่างๆนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยน น้ำมันเกียร์นะครับ Civic นะครับนี่เป็น เอช ซี เอฟ ทู นะครับ ซี วี ที นะฮะ น้ำมันเกียร์อย่าเติมผิดนะครับ เติมก็ให้มันตรงเบอร์ตรงรุ่นนะครับ เกียร์ ซี วี ที นี้น้ำมันเกียร์ใสมากนะครับ เวลาขับก็บรรยะบรรยังหน่อยนะฮะอย่ากระทืบนะครับ กระทืบนี่ โอกาสที่จะสายพานขาดมีนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ